ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel นะครับจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญกษาปณ์เหรียญ10บาท2สีนะครับปีพุทธศักราช2547นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์ปี 2547เนี่ยมันเป็นในลักษณะไหนนะครับที่ผมให้ดูวันนี้นะครับก็คือจุดตำหนินะครับรอยที่มันเป็นแบบจุดที่เราสังเกตกันนะครับก็คือว่า ปีพศเดียวกันนะครับเนี่ยผมเอามาให้ดูทั้ง3เหรียญนะครับให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันดูนะครับนี่คือ ไอ ในเหรียญกษาปณ์นะครับตรงขอบเหรียญนะครับตรงมุมขอบเนี่ยไม่มี แนวสันนะครับใช่ป่ะเนี่ยมันไม่มีสัน ขึ้นเหมือนกับ ไอเหรียญอื่นๆนะครับ ให้สังเกตดูนะครับอันนี้คือเป็น ในลักษณะของเหรียญที่ ต่างจาก เหรียญอื่นนะครับก็เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นยังมีขอบอยู่นะฮะ แต่ตรงกลางไม่มีขอบเลยนะครับอันนี้คือมัน ในลักษณะการ ขึ้นรูปของเขามันผิดปกตินะครับอันนี้คือเป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับก็ มันก็จะมีราคาแตกต่างจากเหรียญที่บล็อกถูกต้องนะครับแต่ถ้าบล็อกที่ไม่ถูกต้องมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็ราคาก็ ต่างกันนะครับครับเดี๋ยว ก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว กลับ ด้านสัก นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะ ไปสู่ในลักษณะของราคา หน้าเหรียญนะครับเท่าไหร่นะครับ ของปีพศ 2547 นะครับ ครับก็มาดูเหรียญ10บาทนะครับ2สีครับปีพุทธศักราช 2547 นะครับวัดอรุณวนารามนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกระสากนะครับ โลหะ2สีสีขาวสีทองนะครับราคา10บาทนะครับตรงกลางเหรียญนะครับไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองหยักสลับเรียบนะครับก็ลองดูนะครับวงขอบนอกสลับเรียบเป็นลักษณะไหนนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับวงขอบนอก สลับเรียบกันนะครับครับ <coughs> ครับมาดูในลวดลายของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับ ด้านหน้านะครับตรงกลางนะครับมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์นะครับทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชภูติตาภรณ์นะครับสลองพระองค์ คุยนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับทางด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็ได้ เอาหันไว้ให้พวกเราได้ดูแล้วนะครับกับด้านไว้ให้ พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับทางด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ครับก็ดูด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวดูข้อมูลด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย ตรงกลางเหรียญเป็นรูปพระปรางนะครับวัดอรุณวนารามนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับ เบื้องบนมีอักขระเปตนะครับ มีความหมาย 10 บาทนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีเลขราคาบอกว่า 10 บาทไทยและ 10 บาทอาหรับิกนะครับ โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2547 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของวันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ 13 กันยา พ.ศ. 2531 นะครับจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิต 62 ล้านนะครับ 689,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญ10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2547 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าราคาแล้วก็อันของน้ำหนักนะครับ ว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวบอกราคาได้เลยนะครับ ราคานะครับหลัก 90 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ขอบผิดปกติก็จะราคาเป็นหลักพันขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่เป็นขอบที่เป็นสันขึ้นมาในลักษณะนี้ก็เป็นบล็อกปกตินะครับ แต่บล็อกผิดปกติก็คือตรงขอบเหรียญสันขอบด้านข้างไม่มีนะครับครับ น้ำหนักนะครับหนักที่ 8.5 กรัมนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2547 นะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูว่าในลักษณะของเหรียญเป็นในลักษณะไหนนะครับ ก็มีข้อมูลและข่าวสารเพื่อให้พี่ๆน้องๆที่รับชมหนุน Channel นะครับ ได้รับทราบและรับรู้นะครับครับ อันนี้คือราคาที่อ้างอิงไปนะครับก็คือราคาตามเพจต่างๆ หรือว่าตามเว็บไซต์นะครับ หรือว่าตามตลาดนะครับ ที่ไปเจอก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ในเรื่องของคนเก็บสะสมเหรียญก็ผมว่าก็น่าจะเหมาะนะครับณตอนนี้ก็เหรียญก็เริ่มที่จะหมุนเวียนในลักษณะของร9ก็เริ่มจะน้อยลงไปนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ที่ไปซื้อของมาก็ส่วนมากจะเป็นของร10เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ควรที่จะสะสมไปตั้งแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวพอประกาศขายออกมาเนี่ย ราคามันจะเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ราคามันจะเปลี่ยนแปลงจากหน้าเหรียญมากนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจรีวิวครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ